เราไปติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีกันนะครับ วันนี้เองครับท่านลงพื้นที่ที่ภูเก็ตนะครับนายเศรษฐา ทวีสินครับนายกรัฐมนตรีเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต เพื่อลงพื้นที่ตรวจราชการครับ นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีครับลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เยี่ยมชมการบริหารจัดการ ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากในพื้นที่ทะเลอันดามันณศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรินธารนะครับภายใต้โครงการอนุรักษ์แนวปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทย ในพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ แหลมพันวา ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตครับ
พร้อมกับได้ติดตามการดำเนินการมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่มอย่างต่อเนื่อง จากเหตุการณ์ปัญหาดินโคลนถล่มในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รวมถึงติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเพื่อยกระดับพื้นที่การท่องเที่ยว ตามวิสัยทัศน์ Ignite Tourism Thailand เตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวและดึงอีเวนต์ขนาดใหญ่เข้าสู่ประเทศไทยในปีแห่งการท่องเที่ยว 2568 อีกด้วยครับ